ผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเวลากลางคืน หน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัย กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาของกองบัญชาการกองทัพไทย และผู้แทนจากประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่าง ประกอบด้วยเวียดนาม ลาว กัมพูชา เมียนมา ตรวจเยี่ยมและพบปะกำลังพลที่เข้าร่วมฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเวลากลางคืน หน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการกองทัพไทย ณ สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราการฝึกครั้งนี้ได้บูรณาการทุกภาคส่วนประกอบด้วย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กรมการสื่อสารทหาร กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดฉะเชิงเทราโรงพยาบาลพนมสารคาม มูลนิธิร่วมกตัญญู และมูลนิธิพลเอกชาติชายชุนหวันร่วมฝึก และทดสอบระบบอำนวยการควบคุมบังคับบัญชา เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในสภาวะการต่างๆ